เมื่อกี้ไปจับเด็กเอาแล้วเมื่อกี้ทำไมถึงปล่อยเด็กอ่ะ
ทำไมไม่ปล่อยอ่ะ
เอาแล้วมันทำไมปล่อยทำไม
จ่าไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินยังไงจะได้ยินยังไงมันระนาดตีอยู่
มันด่ากู
ด่าว่ายังไง
เฮีย
ก็ไปจับอยู่ดีๆไปจับเขามาอุ้มแล้วปืนจี้เด็กมันก็ต้องด่าเลย
กูจวนตัว
มานิมนต์เจ้าค่ะ
นิมนต์เถอะ
มันจะมีมนต์ที่ฉันได้ยังไงที่ฉันไม่ใช่พระ
มึงไม่ต้องนับถือกูแล้วไปเล่นแทนผมเลย สีคล้ายๆกัน ฮะ
ไปยุ่งอะไรกับท่านผู้ชม
ไม่คิดจะช่วยกันมากเลยนะ
ยังไม่ได้ครอบครัว
ผมครอบให้ ผมครอบให้ โอ้
นิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
นั่งคนเดียวครับ ผมนั่งเป็นเพื่อนไหม
ไม่ได้ไม่ได้เจ้าค่ะเป็นนักบวชเป็นผู้ทรงศีลจะไปนั่งใกล้สุภาพสตรีไม่ดี
อะไร กูเป็นแค่ฤาษีกูไม่ใช่พระ
ไม่ได้ไม่ได้มันผิดศีลผิดมันจะไม่ดี ว่าไงแล้ว เอา เดี๋ยวเขาไปตามพ่อเขามาเดี๋ยว
ยุ่งยากอ่ะ
ขึ้นได้เปล่า
เอาช่วยเอาพระบาทไปไกลๆหน่อย เฮ้ยผอ.ไปยังวะ
ยังอยู่
กูบอกผอ.ที่กู60แล้วนะอายุอ่ะ
ก็ทำงานให้คุ้ม เงินเดือนให้จนถึงวันสุดท้ายวันที่เกษียณ
คุ้มเงินเดือน กูหยุด8 วันบอกกูหยุดเกิน ไม่ขึ้นเงินให้กูอีก ที่ ไอ้พวกผีพาดเรื่อง หยุดกันเป็นเดือนอย่างเงี้ยเขายังเสือกยังเฉยๆเลย
เขาไม่ได้หยุดเขาไม่ได้หยุดเขาลาพักร้อน พระอาจารย์เจ้าขา
เดี๋ยว
ยังไง
เคยดูกีฬาไหม
กีฬาอะไรครับ
ขอเวลานอก
ขอเวลานอกขอทำไมครับ
ลมจะแดก แม่มียาดมไหม ไม่เอา
เดี๋ยวพระอาจารย์ไม่ต้องไปขอท่านผู้ชม
อะไร ให้
หม่อมฉันอยากต้องพระอาจารย์ต้องการอะไร
ยาดม
อย่าดมอ๋อหม่อมฉันมีเจ้าค่ะ
ไม่บอกอ่ะ
อ้าวพระอาจารย์ก็ไม่บอกอีฉันตั้งทีแรก
ไอเวรเนี่ยก็วิ่งจังเลยมึงก็คือ
ก็แหม อ่ะนี่เจ้าค่ะพระอาจารย์ยาดมเจ้าค่ะ
ว้าย นี่ยาดมอ่ะ
ยาดมยักษ์เจ้าค่ะ
โอ้โหยาดมขนาดนี้ยาหม่องขนาดไหนวะเนี่ย
เจ้าค่ะ
นี่ใช้ดมใช้สวนเนี่ย
ใช้ดมกันทั้งงานเนี่ยเจ้าค่ะ
ไม่เอาอะ
พระอาจารย์เจ้าขา
เจริญพร
วันนี้พระอาจารย์มาแปลก
ไม่แปลกปกติอะ
ก็พระอาจารย์พาใครมาเจ้าค่ะ
พาไอ้หนุมานมา
พาไอ้หนุมาน
โอ้โห
พาไอ้หนุมานไอ้หนุมานพามาจะมาไอ้หนุมานพระอาจารย์พามา
เอ๊ะ
ยังไง
มหาประพิษ
ยังไง
ไอ้เนี่ยข้อมือมหาประพิษเป็นเหล็กอะ
ก็มันเป็นเหล็กแล้วทำไม
ว่า ปากผมฉันเป็นเนื้อ
อ้าวก็พระอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้ไอ้หนุมานอยู่นู้นดิฉันก็ต้องชี้ไอ้หนุมานเนี่ยเจ้าค่ะไอ้
โอ้โห ก็ ใช้มือหนุนชี้ได้ไหมเล่า
ได้เจ้าค่ะไอ้หนุมาน
โอ้โห ครูครับ
ครับ
เล่นกันอยู่แค่นี้คนดูอยู่แค่นี้ ครูไม่ต้องแหกปากหรอก
ก็ทศกัณฐ์กำลังโกรธ
ก็รู้ว่า
มันก็ต้องดุครับ
ทันสี่ทุ่มครึ่งยัง สี่ทุ่มครึ่งยังอะ อีก5 นาที โหนาฬิกายี่ห้ออะไรวะ ให้มันเร็วๆหน่อยไม่ได้เหรอโห
พระอาจารย์เจ้าขา พระอาจารย์ก็รู้ไอ้หนุมานมันเป็นศัตรูกับหม่อมฉัน
ครูครับ
ครับ
เบาๆลงหน่อยครับ
ก็ ทศกัณฐ์กำลังโกรธ
ก็รู้แล้วว่ากำลังโกรธ
พระอาจารย์รู้ไอ้หนุมานมันเป็นศัตรูกับหม่อมฉันพระอาจารย์พามันมาทำไมเจ้าคะ
พามาถวายอ่ะ
ฮะ
พามาถวาย
ฮะ
พามาถวาย
ฮะ
พามาถวาย พามาถวาย
ฮะ
เอ๊ะเฮียนี่ กูบอกว่าพามาถวายพามาถวายหูเป็นส้นตีนอะไรอ่ะ
ก็มันไม่ได้ยินมันมีตั้งกี่หู
บอกแล้วให้ขึ้นมาเล่นแบบกันมั่งก็นั่งดูเฉยเลยอ่ะ โห
ก็พระอาจารย์ก็รู้ดิดิฉันเป็นศัตรูกับหนุมานหาใคร
รัฐมนตรี
จะมาหาท่านทำไม
เดี๋ยวท่านไม่กลับมาแล้วเหรอ
ท่านไปทำภารกิจอย่างอื่น
โอ้โหลุงนี้กูไม่เล่นหรอก กูเจ็บด้วย
พระอาจารย์เจ้าขาพระอาจารย์ก็รู้ทั้งรู้ว่าไอ้หนุมานมันเป็นศัตรูกับหม่อมฉัน
จะเลิกพอ นี่ มึงก็บ้าตามเขานะมึงนั่งอยู่พอเขาก็พาจะขำกัน มึงไม่มีความคิดเป็นตัวตัวเองเลยเหรอฮะ
ก็ทศกัณฐ์กำลังโกรธเจ้าค่ะโกรธอยู่เจ้าค่ะ
กูถามจริงเนี่ยมึงบ้าเปล่ามึงบ้าเปล่ามึงเขาพูดอะไรมึงก็ทำตามเขาไปหมด
ก็ ทศกัณฐ์โกรธ
ใครทศกัณฐ์
มัน เนี่ยทศกัณฐ์
ไอ้นี่เหรอ
เขาทศกัณฐ์ยิ่งใหญ่ โออามีโอ้โหมีสมบัติพัสถานมากมาย
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่โออา
โออา มีสมบัติพระสถานมากมาย
มากมายในโลก
มีฤทธิ์เยอะ
มีเงินเยอะ
ใครสู้ไม่ได้
ไม่มีใครสู้ได้
โอ้โหทุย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 ตัวจริงชื่อไอชาทำงานอยู่กรมศิลป์เป็นโขน เดือนที่แล้วให้กูกู้ฉุกเฉินให้20,000อ๋อก็ ครูค้ำ กูค้ำหน่อยค้ำหน่อยกูบอกกูไม่ค้ำเดี๋ยวผมแบ่งให้1,000แบ่งให้1,000กูก็นึกว่าเอา20,000ไปทำอะไรจะไปทำธุรกิจลงทุนในชิบหาย เสือกไปเสริมดั้งจมูก สมควรแล้ว มาอาทิตย์เดียวดั้งเบี้ยวไปข้างกูนึกว่ามุมแมลง
แหม พระอาจารย์เจ้าขา
มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ
ก็มันยังโกรธอยู่เจ้าค่ะ
เอา มึงกระทืบเลยอ่ะ
อ้าวไม่เจ้าค่ะไม่เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าขาคือดิฉันมันก็ต้องมีอารมณ์โกรธบ้างเป็นธรรมดา
มหาบพิตรใจเย็นๆอาตมาเห็นว่าลุงกาเนี่ยกำลังจะแย่
แต่ว่า เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไอ้หนุมานนี่มันโกรธกับพระรามมา
เจ้าค่ะ
มันก็อาสาไปจะอาสาออกรบ
เจ้าค่ะ
กับพระราม
เจ้าค่ะ
แพ้ชนะกลับมามหาบพิตรจะว่าจะตีจะดุจะขังมันก็ยอม
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ก็แหมพระอาจารย์
ฮะ
เมื่อกี้เนี่ยดิฉันน่ะพอเห็นหน้ามันก็ต้องโกรธบ้างเป็นธรรมดาของเรื่องนะครับก็อย่างนี้เอาเป็นว่าก่อนที่ดิฉันจะรับหนุมานเอาไว้เนี่ยขอดิฉันคิดสักนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะ
เอาไง นิมนต์เจริญ
เจ้าค่ะ
พร
จอมกษัตริย์รัฐลงกา เมื่อคราวเคราะห์พระชะตาจะถึงขาด ให้มีจิตคิดประมาทในเชิงกล เชื่อถอยความตามมือสนหรือสีแจง มิได้มีจิตคิดระแวงในกระบี่ ด้วยพระจอมอสุรีมีพระชนมานหลวงบรรลุปัจฉิมกาล2,000 ปี จำจะถึงซึ่งชีวีตามพรหมลิขิต จึงกราบทูลพระฤาษีผู้มีฤทธิ์ว่าโปรดเกล้า
เจริญพร
โยมนี้เล่าจะขอรับหนุมานไว้ในลงกา
ดี
จะตั้งตำแหน่งให้เป็นมหาอุปราช นิมนต์พระคุณเจ้ากลับยังอาวาสเถิดเจ้าค่ะ
ไม่เลี้ยงแล้ว
อ๋อก็ตอนนี้มัน
เอา
4 ทุ่มแล้วเจ้าค่ะมันดึกแล้วเจ้าค่ะ
เอา
เจ้าค่ะ
เขารับเองแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ตาหมดหน้าที่ไปละ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะขอบ
ปีพาด ทำเพลง ไม่ต้องหรอกปรับเองก็ได้ ถามจริงเถอะมึงออกมามึงตีกี่เพลงเนี่ย ฮะโอ้